ตามที่เรามาชุมนุมณที่นี้ก็คือการถอดถอนอย่างหนึ่งไม่ต้องการให้รัฐบาลกลที่โกงกินประเทศนั้นคงทำหน้าที่ต่อไปและคืนอำนาจทั้งหมดให้กับประชาชนพวกเรานั้นได้มาเลือกรัฐบาลใหม่ที่เหมาะสมหรือระบบวิธีการอื่นที่เหมาะสมต่อไปครับ สุดท้ายนะครับ เราไม่ใช่มาเคียงขับไล่รัฐบาลแต่ผมอยากจะชี้ว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงระบอบของประเทศต้องการนำประเทศสู่การปฏิรูป เพื่อนำพามาซึ่งระบอบการเมืองที่ดีกว่าเดิมการเมืองที่ดีกว่าเดิมคือต้องมีระบอบการได้มาซึ่งคนดีมาทำหน้าที่แทนเราวันนี้เราถือว่าระบอบการคัดคนมาทำหน้าที่แทนเรานั้นล้มเหลวกกตล้มเหลวกกตทำอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ยังยอมรับว่ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงและตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้และระบบอย่างนี้จะทนอยู่ได้อย่างไรเราก็ได้ตัวแทนที่เร็วพอตัวแทนที่เร็วมามันก็มาโกงมากินเราเพราะฉะนั้นต้องแก้มันทั้งระบบครับ เรามาปฏิรูปการเมืองหลังจากที่ได้คืนอำนาจมา ขอบคุณครับ
ปรบมือให้คุณบวรยศสินธรครับพี่น้อง
ครับ จากราษฎรอาสาปกป้องสามสถาบัน
ครับพี่น้องจำขึ้นใจใช่ไหมครับ
ครับ
มาตราแปดของรัฐธรรมนูญ สถานะของพระมหากษัตริย์จะละเมิดไม่ได้นะครับพี่น้องฟ้องร้องก็ไม่ได้ แต่ทุกวันนี้รัฐบาลชุดปูก็ยังปล่อยให้มีการจาบจ้วงล่วงเกิน มากขึ้นโดยลำดับพี่น้องครับ
ครับ
โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดีย พี่น้องครับ คุณอธิวัฒน์ พี่น้องทราบไหมว่าการมาชุมนุมผู้คนหลายหมื่นคนวันนี้คณะแรกที่มาถึงที่สนามม้านางเลิ้งแห่งนี้
มาถึงก่อนเพื่อนเลย
แล้วก็เป็นคนจากจังหวัดที่แต่งจังหวัดล่าสุดนะ
ครับ
ของประเทศไทยนะ
ครับ
ไม่ใช่จังหวัดหาดใหญ่นะ
<laughs> จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ด
จังหวัดอะไรพี่น้อง บึงกาฬมากันหนึ่งรถบัสนะฮะมาถึงคณะแรกแล้วก็ มีความดำรงมุ่งหมายอย่างชัดเจนที่จะบริจาคเงินช่วยเหลือการชุมนุมต่อสู้เที่ยวนี้
ชุมนุม ครับ
นะครับเรียนเชิญนะครับนี่เราเลือกเอาคณะแรกจริงๆมีพี่น้องบริจาคหลายคณะ
ครับ
แต่ว่าคณะนี้เป็นสัญลักษณ์ว่ามาไกล แล้วก็มาถึงเป็นคณะแรกเป็นคณะของดรพลอยเพ็ญพิมพ์เกตกลุ่มก้าวหน้าพัฒนาจากบึงกาฬ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ คณะจากบึงกาฬด้วยนะครับ
เชิญพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพรองประธานองค์การพิทักษ์สยามอดีตรองผบ.ทหารสูงสุดมารับมอบครับนี่ท่านชัยสุวรรณภาพนะครับนักรบนะครับหน้าตาดุนะแต่ใจดี นะฮะ ให้พูดทักสามคำนะห้ามเกินนะ ห้ามเกินแบบน้องปลื้มไงตามใจปลื้มท่านชวนบอกใช่ไหม
ครับ
ภาษาสมัยใหม่
เอาเอาสามคำพอแล้ว
เชิญเชิญสองสามนาทีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวประเทศไทยทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับจังหวัดใหม่จังหวัดบึงกาฬที่มีใจสู้สู้ด้วยใจขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง ค่ะในนามของดรพลอยเพ็ญพิมพ์เกตมาด้วยใจ แล้วเห็นพี่ๆทำงานวันนี้โอ้โหทำด้วยใจจริงๆก็เลยมอบเงินสนับสนุนตรงนี้อีก ห้าหมื่น บาท ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่านพลเอกชัยจะพูดอะไรนิดหน่อยครับ
พี่น้องครับ คณะกรรมการขอยืนยันว่าจะใช้เงินก้อนนี้ ไว้เพื่อในการทำลายศัตรูของชาติ
เออ
ขอให้เราช่วยกันอย่างนี้ต่อไปนะครับ ยิ่งลักษณ์ออกไป
เออ ไป
ยิ่งลักษณ์
ออกไป
ยิ่งลักษณ์
ออกไป
ขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านพลเอกชัยสุวรรณภาพและคุณพี่จาก
ขอบคุณค่ะ
บึงกาฬนะ
ดรพลอยเพ็ญพิมพ์เกตนะครับกลุ่มก้าวหน้าพัฒนาบึงกาฬนะครับคณะแรกที่มาถึงนะครับ
ดรพลอยเพ็ญ ครับ
พี่น้องครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ รอได้ไหมอีกสักชั่วโมงครึ่งไม่เกินสองชั่วโมงได้ไม่ได้ ขอบพระคุณครับไม่งั้นท่านประสงค์จะน้อยใจนะเสียไอ้ก็รออยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็มีคนมาใหม่แดดร่มลมตกคุณอธิวัฒน์ก็มีอยู่หลายกลุ่มนะครับต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยครับพี่น้อง
ครับ
เดินมาทางด้านข้างนะครับ
ครับ
ร้อยสองร้อยนะครับต้อง
แต่ที่มากัน แล้วตั้งแต่เช้าไม่ได้ขึ้นเวทีอย่างเช่นท่านประเสริฐเลิศยโส และท่านสุชาติศรีสังนี่เป็นอดีตสสนะ
ครับ
แล้วก็มีอีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ
พี่น้องครับคุณอธิวัฒน์
ครับ
เพื่อไม่เสียเวลานะครับทีมงานบอกว่าได้เตรียมวิทยา นะครับให้ชมกันไม่ยาวมากนะครับ ว่าด้วยเรื่องขบวนการล้มเจ้าอีกสักชุดหนึ่งและจะมีผู้ปราศัยเรื่องสถาบันอีกหนึ่งคนแล้วหลังจากนั้นจะเป็นบิ๊กเนมหมดเลยนะครับไปรับชม วี ที อาร์ ครับพี่น้องครับ
เชิญครับ
หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นายใจอึ้งภากรออกแถลงการตั้งธงรบกับสถาบันพระมหากษัตริย์ผมมีคำเตือนให้คนเสื้อแดงที่ไม่เอาเจ้าเหมือนผมเราต้องยอมรับความจริงและไม่ประเมินฝ่ายอำมาตย์ต่ำไป กระแสไม่เอาเจ้าที่แพร่ไปทั่วจะไม่เกิดผลโดยอัตโนมัติถ้าเราไม่รู้จักสู้ ดังนั้นเราต้องใช้ปัญญาในการทำภาระที่ยังค้างอยู่ของการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า ให้เสร็จสิ้นแล้วเราจะได้ประชาธิปไตยแท้ แนวคิดล้มสถาบันกระจายตัวอยู่ในคนเสื้อแดงนายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ถึงขั้นประกาศส่งเทียบเชิญให้นายใจมาเป็นแกนนำขับเคลื่อนกลุ่มแดงสยามร่วมกับนายจักรภพเพ็ญแข ภายหลังจากเดินทางหลบหนีไปต่างประเทศนายใจจะตั้งเสื้อแดงต่างประเทศล้อไปกับยุทธศาสตร์การต่อสู้ของกลุ่มนปช ยุทธศาสตร์การต่อสู้ของคนเสื้อแดงมีอยู่ห้าอย่างคือ หนึ่ง กรุงเทพ สอง ในเมือง สาม ต่างจังหวัด สี่ โลกไซเบอร์ และ ห้า ต่างประเทศ
ยุทธศาสตร์สองขาห้าเขต เราเพิ่มเขตที่ห้าคือเขตที่อยู่ในไซเบอร์โลกไซเบอร์พี่น้องต้องเข้าไปร่วมต่อสู้ในเขตนี้ด้วย เขตที่หนึ่งในชนบทเขตที่สองในเมืองเขตที่สามในกรุงเทพเขตที่สี่ในต่างประเทศเขตที่ห้าในโลกไซเบอร์พี่น้องเราต้องสู้ทุกเขตเลยแต่เขตตัดสินแพ้ชนะอยู่ที่นี่กรุงเทพมหานคร
วิธีการโค่นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยยุทธวิธีสร้างความเกลียดชังและวางแผนฆ่าประชาชนแล้วโยนความผิดให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามแผนพฤษภาโมเดล เริ่มจากสร้างความเกลียดชังโดยการนำเสนอข้อมูลล่อลวงผ่านทางบทความในรูปของงานทางวิชาการเพื่อสร้างความเข้าใจผิด ระดมสภาพกำลังบิดเบือนข้อมูลทางประวัติศาสตร์ราชวงศ์จักรียึดอำนาจจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สร้างความเชื่อทักษิณเป็นพระเจ้าตากสินกลับชาติมาเกิดเพื่อภารกิจโค่นล้มชัดเจนโดยนิตยสารคนเสื้อแดงที่ชื่อ Voice of ทักษิณปลุกระดมด้วยข้อมูลการเปลี่ยนแปลงการปกครองว่าฝ่ายเจ้ายังหวงอำนาจเชื่อมโยงเหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า และพฤษภาธมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ว่าสถาบันอยู่เบื้องหลัง บิดเบือนประวัติศาสตร์การสวรรคตรัชกาลที่ แปด ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีส่วนเกี่ยวข้อง ปลดภาพพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ เก้า แล้วนำพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ แปด มาใส่แทน ตามมาติดๆกับภาพพลเอกเปรมนำคณะปฏิวัติ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เข้าเฝ้า ก่อนจะบิดเบือนใส่ร้ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับทรัพย์สินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ บิดเบือนว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร่ำรวยที่สุดในโลก เอาเปรียบคนไทยทั้งประเทศ สร้างวาทกรรมอำมาตย์ไพร่เพื่อชักจูงให้มวลชนไปอยู่ในสนามการต่อสู้ทางชนชั้น สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เว็บไซต์นปช ยู เอส เอ สายคนเสื้อแดง เผยแพร่ภาพแบนเนอร์ กดดันให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงมาคลี่คลายสถานการณ์ ทั้งที่วันดังกล่าวยังไม่มีวี่แววว่าจะเกิดความสูญเสียขึ้น แต่ข้อความที่ปรากฏกลับบอกว่า หากมีคนตายในหลวงต้องรับผิดชอบ เปรียบเสมือนการวางสถานการณ์เอาไว้ก่อนหน้า เพื่อโยนความผิดให้กับในหลวงตามแผนการที่จะสังหารผู้ชุมนุม และแล้วเมื่อค่ำคืนของวันที่ สิบ เมษายน ก็เกิดปฏิบัติการของชายชุดดำ สังหารผู้ชุมนุมและทหาร ต่อด้วยประชาชนผู้บริสุทธิ์ ตำรวจ สื่อมวลชนต่างประเทศ ตลอดช่วงการชุมนุมถึง สิบเก้า พฤษภาคม เมื่อความตายเกิดขึ้นตามแผน ปฏิบัติการโยนความผิดให้ในหลวงก็ตามมา ทั้งภาพการขีดเขียนบนพื้นถนน และสถานที่ต่างๆในการชุมนุมรำลึกของคนเสื้อแดง หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นายใจอึ้งภากรออกแถลงการณ์ตั้งธงรบกับสถาบัน
เอาละพี่น้องปรบมือให้กับคนทำวิทยาหน่อยพี่น้อง
ครับ
จริงๆก็รู้ๆกันอยู่นะครับหลายท่านนี่บอกไม่อยากชมหรอก แต่เราชมเพื่อย้ำเตือนว่าสิ่งเหล่านี้ยังดำรงอยู่ในสังคมไทยคุณอธิวัฒน์
ในปัจจุบันและในเว็บไซต์ทุกเว็บไซต์ยังมีอยู่
ครับ
นะครับแม้จะมีการออกมาพูดว่ามีการดำเนินการแล้วแต่เรายังเห็นอยู่ในเว็บไซต์
ครับเอาละครับพี่น้องเพื่อไม่เสียเวลานะครับพบกับนักพูดจาปราศัยท่านต่อไป
ครับ ครับ
เป็นอาจารย์บรรยายวิชากฎหมายเป็นทนายความอิสระและจะมาพูดถึงเรื่องนี่แหละครับกฎหมายแล้วก็รวมทั้งการละเมิดสถาบัน
ครับ
ปรบมือต้อนรับ อาจารย์ประยงชัยศรีครับพี่น้องครับ
ครับปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องผู้รักชาติ และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหลายครับ อันที่จริงสิ่งที่ผมจะกราบเรียนกับพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องได้ทราบกันโดยทั่วไปอยู่แล้วครับ สิ่งที่ผมอยากกราบเรียนกับพ่อแม่พี่น้อง คือประเด็นกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองของประมวลกฎหมายอาญาถือว่าเป็นกฎหมายของความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ในอดีตที่ผ่านมา เราแทบจะหาฎีกาเกี่ยวกับการดูหมิ่นสถาบันไม่ได้เลยครับ เพราะมันไม่มีคนจันไรเหมือนเช่นทุกวันนี้ ในช่วงห้าสิบปีที่ผ่านมา ถ้าเราจะมองเห็น มีไม่กี่คดีครับ เช่นอาณาจักรผีบุญทั้งหลาย พันตำรวจตรีอนันต์เสนาขันธ์ที่ล่วงรับไปแล้ว และสำคัญครับที่ร่วมสมัยอยู่กับพวกเรา คือนายสุรชัยแซ่ดานและนายวีระมุสิกพงศ์ นายวีระมุสิกพงศ์ครับเมื่อประมาณปีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ไปช่วยคุณพรเทพเตชะไพบูลย์ หาเสียงที่จังหวัดบุรีรัมย์ สมมุติว่าตัวเองเป็นพระองค์เจ้าวีระครับ ในขณะนั้นนายวีระมุสิกพงศ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ต้องลาออกจากการเป็นรัฐมนตรี แล้วทหารตบเท้าดะพรึบพี่น้องคงจำเหตุการณ์ได้ วีระต้องมากราบพระบรมทิสรักษ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั่นคือเหตุการณ์เมื่อสมัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แต่ปัจจุบันนี้ครับ คนที่ทำลายบ้านเมืองจาบจ้วงสถาบันเผาบ้านเผาเมืองกลับได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรี นี่คือสิ่งที่มีความแตกต่างกัน ท่านทั้งหลายครับ นายสุรชัยแซ่ด่าน วีระมุสิกพงศ์กระทำความผิดซ้ำ ในกรณีที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษครับหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอีกรอบที่สองครับ ไอ้คนกลุ่มนี้อย่าว่าแต่พระราชทานอภัยโทษเลยครับ ฆ่าให้ตายยังไม่รู้สึกสำนึกเลย ต่อมาปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้า คนที่มีเจตนา จ้องล้มสถาบันจาบจ้วงสถาบันตัวพ่อคือคุณทักษิณชินวัตร เราสามารถสืบให้เห็นพฤติกรรมของเจตนาและเป้าหมายของบุคคลคนนี้ได้อย่างชัดเจนครับ ใช้วิธีการให้ลิ้วล้อ จาบจ้วงสถาบัน จนมีการฟ้องร้อง หลายคดี ที่สำคัญที่สุดครับ คนที่ถูกฟ้องร้องเกี่ยวกับคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ไม่ว่าจะเป็นดาตอปิโด อากงหรือใครต่อใครครับที่ดูถูกข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพกลับเป็นฮีโร่ของคนกลุ่มนี้